หมู่หนึ่งเนาะสกอย
จ้ะ
ดอกกำลังสิโผล่ขึ้นนะครับ
รู้ว่ามันเพิ่นตั้งขี้ดินไว้เนาะ พี่น้อง
มาเห็นอยู่นี่หมู่หนึ่งครับ
หมู่หนึ่งจ้ะ
หมู่บ่าวนัดเก็บเมื่อวานนี่ครับ
ดอกเพิ่ม
เพิ่นเกิดเพิ่มเนาะ
จ้ะ
ว่าแต่เพิ่นสิมีส่ำนั้นครับ
เมื่อวานบ่าวนัดเก็บไป
เมื่อวานบ่าวนัดเก็บไปสี่จูมครับ
สี่จูมเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะ FC กับ FC มาให้พวกเขามาชมทั่วโลกนะครับเสาร์มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องพาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าละจ้ะไปรุมไปชมกันจ้าสิมาเฮ็ดหยังกันแหน่ไปกันเลยจ้า
ไปครับพ่อแม่พี่น้องไปดูไปชมกันครับมื้อนี้ มาพ้อกันเสาร์มื้อนี้ก็เสาร์วันที่26ครับ26พฤษภาคมปีพศ2567ครับ หมายที่มามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลในคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ ไปดูไปชมกันครับมื้อนี้ว่าสิได้สิมานเฮ็ดหยังกันแน่ครับไปครับ ระโงกเหลืองสองจุ่มแรกครับ
วันนี้มาไวแน่เนาะ นี่จ้ะกำลังสวดเลยจ้ะ
ระโงกเหลืองครับ
พออีกจุ่มนึงจ้ะอยู่นี่พอสองสามจุ่มเนาะ เนาะจุ่มนึงจ้ะ
หมู่หนึ่งเนาะสกอย
จ้ะ
ดอกกำลังสิโผล่ขึ้นนะครับ
แม่กินพี่จ้ะ รู้ว่ามันเพิ่นตั้งขี้ดินไว้เนาะ
ขาเพิ่นบ่ได้ลงเลิกแฮงเนาะ
จ้ะแบบสิเก็บง่ายจ้ะพี่น้อง ก็บ่ค่อยมีดินติดปานใดเนาะ ถูกเหยียบ เปเลยลูกดอก โอ้ยเนาะ
สองจูมครับ
ระโงกเหลืองเนาะ
ไข่เพิ่นครับผม
ใกล้สิโผล่แล้วเด้นี่
เห็ดองนกครับ ดอกกำลังงามเนาะ
จ้ะ องนกก็ออกเนาะ
แกงแซ่บแกงหวานครับ
จุ่มใหญ่ๆ เด้อจ้ะ งามแฮงจ้ะ บดดินเนาะ ดอกใหญ่ๆ แนวนี้เนาะ สามสี่จุ่มจ้ะ อีกสามจุ่มเนาะ เหลืองจ้ะ บ่ทันพ้อขาวอยู่เนาะบ่าวนัด
สีขาวนี่สิเริ่มห่างเนาะ
จ้ะ เพราะว่าเพิ่นออกก่อนจ้ะพี่น้อง
สีเหลืองนี่กำลังครับ แต่ว่าหม่องเก็บเมื่อวานยังทันได้ไปเบิ่งอยู่เนาะ
จ้ะ
อาจจะมีดอกหลงเหลืออยู่ครับ หม่องเก็บเมื่อวาน มาเห็นอยู่นี่หมู่หนึ่งครับ
หมู่หนึ่งจ้ะ
หมู่บ่าวนัดเก็บเมื่อวานนี่ครับ
ดอกเพิ่ม
เพิ่นเกิดเพิ่มเนาะ
จ้ะ
ว่าแต่เพิ่นสิมีส่ำนั้นครับ
เมื่อวานบ่าวนัดเก็บไป
เมื่อวานบ่าวนัดเก็บไปสี่จูมครับ
สี่จูมเนาะ
มื้อนี้มาเดิกแน่เนาะสาวก้อย
จ้ะ
นี่ก็สิแจ้งแล้วล่ะครับ
นั่นเอา
จุ่มได้ก่อน
บ่าวนัด ตั้งแต่เช้าก็ยัง มันมีคนหาแต่เช้านำเนาะ
มื้อนี้คนผู้มาเดิกก็มาเนาะ
จ้ะ สองจูมนั่นได้ไงฮะ
แต่ว่าหมู่บ้านคือจั่งมีแต่จูม มีแต่จูมรุ่นนี้เนาะ
งามเนาะ พี่น้อง คันหมู่เมื่อวานนี่จูมรุ่นนี้เนาะ
จูมรุ่นนี้เบิดเนาะ
สิคักจ้ะ
เมื่อวานนี่หมู่นั้นได้โลหนึ่งเนาะสาวก้อย
จ้ะ
จูมหนึ่งครับ แนมเข้ามาเห็นแต่เหลืองๆครับ
ที่มีจักดอกจ้ะ นี่ก็บ่อยู่เทิงบ่ดี เห็นไหม นี่จะงามๆจ้ะ ดอกแบบพอดีเนาะ อยู่ข้างๆกันจ้ะพี่น้อง บดดินจ้ะ สองจูมจะเห็ดระโงกเหลือง
มาพ้อหมู่นี้มีแต่ไข่เนาะสาวก้อย
จ้ะ
เป็นเห็ดระโงกเหลืองครับ
บ่เก็บก็บ่ได้จ้ะพี่น้อง แปนเนาะ มองเมื่อวานไปเบิ่งแล้วเนาะ มีแต่ฮอยจ้ะ
เหลือแต่ฮอยเนาะสาวก้อย
จ้ะ
ไปบ่ทันครับ
เป็นมนๆเลยจ้ะพี่น้อง ปานนั้นว่ามื้อนี้มาไวแน่เนาะ
น่าสิเกิดหลายเติบอยู่เนาะ
จ้ะ
เมื่อวานนี้นับได้ 60 กว่าครับ
มื้อนี้น่าจะมีเพิ่มอยู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าก็ฮอยเก็บไปหลายเติบเนาะเพิ่นจ้ะ
ฝนย่อยบ่บัด ฝนอีหลีสาวก้อย
ฝนมาแล้วบ่บัดนี้ ตัวนี้แมงกินแล้ว เป็นจูมเนาะ
จูมคือสิงามครับ
หลายเติบจ้ะพี่น้อง
ผึ้งเลือด ผึ้งขาลายเนาะสาวก้อย
จ้ะ เห็นแล้วจ้ะพี่น้องดอกหนึ่งเนาะ
เริ่มเกิดแล้วครับ
คันดอกดูนี่เห็นเบิดจ้ะพี่น้อง พอดีเก็บเนาะ พอดีงาม พอดีกินจ้ะ ขาใหญ่ๆเฮานี่มื้อนี้จ้ะ ดอกรุ่นนี้เนาะ ดอกรุ่นนี้จ้ะ
พอดีงามเนาะ
จ้ะ
ดอกหนึ่งสองก่อน
มันใหม่นี่จ้ะ หงนกจ้ะ
บ่เห็นเป็นหมู่ใหญ่เนาะสาวก้อยมื้อนี้
จ้ะ
มาพ้อนี่จุ่มหนึ่งครับ ก็ถือว่าหมู่นี่ออกหมู่ใหญ่เด้เนาะ
จ้ะ
สงสัยเป็นหัวหน้าเพิ่นครับ
มื้ออื่นสิโผล่อีกบ่จักเนาะ
มื้ออื่นน่าจะโผล่ขึ้นอีกเนาะ
ตัวนี้ขาเพิ่นคือ
มันอันเป็นไข่ก็สิบ่ทันเห็นครับ ยังอยู่ใต้ใบตอง เริ่มสิออกเกือบเบิดทุกหม่องแล้วเนาะสกอย
จ้ะ
เห็ดระโงกครับ
แต่ว่าตอนนี้สิเป็นเหลืองเนาะ
พอรอบบางหันเป็นสีขาวครับ รอบนี้เหลืองออกครับอันนี้
สีขาวนี่บ่ทันเห็นจักดอกเลยเนาะบ่าวนัด
กำลังเป็นไข่ครับ มีเจ้ากอย ขาวๆ
เพิ่นบ่โผล่จั่งซี้ก็บ่เห็นเด้เนาะ มันก็ไกลแล้วเนาะ ใกล้สิโผล่แล้วจ้ะ
ดอกงามเนาะ
จ้ะ ขาเพิ่นพี่น้อง
แกงนี่ยำพืดๆเนาะสกอย
จ้ะ
แกงแซ่บครับ
นี่ดอกหนึ่งบ่าวนัด อ่ะ ดอกนี้ก่อน เรื่องงูมันคือจั่งมีแต่รุ่นนี้เลยเนาะ
มื้อนี้บ่หมานหมู่ใหญ่เนาะสกอย
จ้ะ แต่ก็พอไปเรื่อยอยู่เนาะ
หม่องละสองละสามครับ จุ่มหนึ่งครับ คือบ่มีหมู่เนาะสกอย
อยู่นี่พออีกจุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง
หมู่ดอกของหันบ่เนาะ
จ้ะ มื้อนี้พัดค่าหน่อยๆเนาะ
มาเลาะเบิ่งเห็ดเผิ้งเขาป่ายางเนาะ
จ้ะ เลาะเบิ่งป่ายางจ้ะ
มาเลาะเบิ่งป่ายางครับ
ว่าเพิ่นสิมีเห็ดหยังเนาะ พุ้นบ่าวนัดสองดอก งามอยู่เด้เนาะ โอ้ย
สงสัยถืกเหยียบมือ
มือเคลียร์
พี่น้องเคลียร์ล้มเนาะ
จ้ะ
เกิดใหม่อีกบ่
เอาเลยเนาะ เพิ่นล้มแล้วจ้ะพี่น้อง
เป็นเห็ดแดงยางเนาะ
จ้ะ
แดงยางแดงด่างครับ
ขาวคาขนเนาะ แดงยางจ้ะ เผิ้งขาวคาขนจ้ะ
แดงคามบ่
จั่งสีเหลือง บ่แม่นเห็ดเผิ้งเหลืองบ่
เห็ดตับเต่าครับ ตับเต่าป่ายางเนาะ
จ้ะ ดอกใหญ่แฮง เห็นไหม ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ ขาเพิ่นยาวแฮงเนาะ ดอกงามอยู่จ้ะ
มาหมานตอนสิเมืออีกเนาะสาวคอย ย่างกลับมาโลดมาพ้อเห็ดระโงกครับ สีเพิ่นคือเหลืองแนวนี้สาวคอย
นี่เป็นอีกสีหนึ่งจ้ะพี่น้อง
ระโงกป่ายางครับ เหลืองแบบเหลืองอันนี้เลยเนาะ
จ้ะ สามดอกจ้ะหมู่นี่ ข้างทางเลยเด้เนาะ
ข้างทางเลยครับ ย่างมานำทางเนาะ
จ้ะ
ก็จะเห็ดเบื่อครับ
ระโงกเหลืองของแท้
เพิ่นเหลืองอันนี้แฮงเนาะ
จ้ะ
ตานี่สิเป็นตาเห็ดระโงกเนาะสาวก้อย
จ้ะ
อู้ เหลืองคนละสีเลยครับ เหลืองของแท้ครับ เหลืองอันนี้
เหลืองของแท้ ตัวนั้น
อันนี้สีส้มเนาะ
จ้ะ
ระโงกส้ม ระโงกเหลืองครับ เอาละครับ พ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ มาสรุปยอดได้ยอดหมานกันกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า เบิ่งผลงานกันจ้ะพี่น้อง ตาน้อยเฮานี่ ระโงกล้วนๆ จ้ะ มื้อนี้ก็ได้แต่สีเหลืองเนาะ สีเหลืองสีส้มจ้ะพี่น้อง บ่ได้ระโงกขาวพอจูมจ้ะ ก็ได้เป็นโลอยู่จ้ะพี่น้อง เห็ดระโงกก็หมานอยู่เนาะ ก็พ้อหลายหมู่อยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าหมู่บ่ใหญ่แฮงเนาะ ส่วนตานี่เฮาก็เป็นเห็ดรวมๆ จ้ะ หลากหลายเห็ดจ้ะพี่น้อง ก็ได้ทั้งเห็ดโอ่งนก เห็ดบดดิน เห็ดผึ้งตับเต่าเนาะ เห็ดผึ้งขาลายเฮาก็ได้สองดอกจ้ะพี่น้อง แล้วก็เป็นเห็ดแดงหนาจ้ะ เห็ดผึ้งเขาก็ได้บ่หลายดอกเนาะ ก็ถือว่าได้ว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็หลากหลายเห็ดอยู่จ้ะ จ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ถือว่ายังได้ยังหมานครับ มื้อนี้ก็หมานเป็นเห็ดรวมๆ ครับพี่น้อง เป็นเห็ดระโงก เห็ดเผิ้งรวมๆ ครับ มื้อนี้ก็สิบ่คือมื้อวานปานใดครับพี่น้อง มื้อวานนี่หมานจนล้นตาครับ มื้อนี้หมานได้ตากว่าๆ ครับพี่น้อง ก็ถือว่ายังได้ยังหมานครับมื้อนี้ เอาละครับ ก่อนจบคลิปนี้บ่าวนัดก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เข้ามาซอยเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เข้ามานำเนาะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ เป็นคลิปของวันที่ 26 พฤษภาคม ปี พ.ศ. 2567 ครับ หมายมื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็กครับพี่น้อง ตำบลหนองคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ